คุณผู้ชมคะภาพรวมสถานการณ์โควิด -19 ในหลายๆประเทศอาเซียนยังน่าเป็นห่วงค่ะถ้าดูจากระดับภูมิภาคอาเซียน 10 ประเทศประชากรรวม 650 ล้านคนและยังไม่มีประเทศไหนที่ได้ ฉีดวัคซีนให้กับประชากรครบ 2 โดสเกิน 50% นะคะเท่ากับว่ายังเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับอาเซียนโดยรวมที่ในช่วงเวลานี้ต้องเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชากรแต่ถ้าไปดูในแต่ละประเทศแล้วยังพบอุปสรรคอย่างมากทีเดียวค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เลือกเอาว่าจะฉีดวัคซีนหรือจะถูกจำคุก
Sabi ko sa iyo, yung silda dyan sa mga pulis,
ประธานาธิบดี โรดิโก ดู เตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ กล่าวกับ ประชาชนระหว่าง
pinatalian ko na rin isang kamay ko para hindi
การประชุม คณะรัฐมนตรีถึงสถานการณ์โควิด-19 ในฟิลิปปินส์
Pero kung hindi kayo magpabakuna, umalis kayo sa Pilipinas. Go to India if you want, to somewhere, to America. But for as long as you are here and you are a human being and can carry the virus, eh, magpabakuna ka. Otherwise, I will order all the barangay captains to have a tally of the people who refuse to be vaccinated. Kasi pag hindi, yung ivermectin na para sa baboy ang patira ko sa iyo.
ขู่จับกุมและไล่ออกนอกประเทศเป็นท่าทีที่ดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เจ้าของนโยบายสายเหี่ยวออกมาตอบโต้ต่อปัญหาคนไม่ไปรับวัคซีนโควิด-19 ฟิลิปปินส์พบการระบาดของโควิด-19 ต่อเนื่องมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วมีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่า 1,300,000 คนและเสียชีวิตแล้วมากกว่า 20,000 คน ฟิลิปปินส์เริ่มฉีดวัคซีนโควิด-19 เมื่อ 1 มีนาคมแต่จนถึงขณะนี้มีประชากรราว 2 ล้านคนจาก 110 ล้านคนที่ได้รับวัคซีนครบ ผลสำรวจล่าสุดของ Social Weather Station สถาบันวิจัยด้านสังคมของฟิลิปปินส์พบว่าชาวฟิลิปปินส์เพียง1 ใน 3 ยินดีรับวัคซีนส่วนใหญ่กังวลด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีน ขณะที่ท่าทีของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวฟิลิปปินส์จำนวนมาก
Palagay ko parang hindi naman yata pwede siguro 'yon na aarestuhin. Kasi wala namang kasalanan yung mga tao, bakit aarestuhin?
ด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฟิลิปปินส์ย้ำการฉีดวัคซีนเป็นไปด้วยความสมัครใจ และขณะนี้ใช้มาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นให้คนมาฉีดวัคซีนตั้งแต่การเปิดสถานที่ฉีดวัคซีนในพื้นที่ชุมชนรวมไปถึงการแจกข้าวแจกวัวเพื่อจูงใจให้คนมารับวัคซีน มาเลเซียประกาศล็อกดาวน์ตั้งแต่ 1 มิถุนายนหลังยอดผู้ติดเชื้อรายวันสูงกว่า 7,000 คนและผู้เสียชีวิตร่วม 100 คนต่อวัน แม้ขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันลดลงแต่ยังคงมากกว่า 4,000 คนต่อวัน และจำนวนผู้ฉีดวัคซีนยังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ทำให้มาเลเซียอาจจะต้องพิจารณายืดเวลาล็อกดาวน์ออกไป มาเลเซียเร่งเดินหน้าโครงการฉีดวัคซีนขนาดใหญ่ เปลี่ยนสนามกีฬาในกัวลาลัมเปอร์เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนครบ 2 เข็มอย่างน้อย 10% ภายในเดือนหน้า รัฐบาลของนายมูยิดดิน ยัสซิน ได้รับแรงกดดันอย่างหนักทั้งจากประชาชนและสถาบันกษัตริย์ของมาเลเซีย ต่อปัญหาการรับมือสถานการณ์โควิด-19 มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียส่งสัญญาณเตรียมจัดการเลือกตั้งทั่วไปปลายปีนี้ หากสามารถควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อได้ และการฉีดวัคซีนครอบคลุม 60-80% ของประชากร วันนี้อินโดนีเซียเริ่มใช้มาตรการจำกัดการเดินทางและกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ที่พบการระบาดสูงหรือพื้นที่สีแดง หลังผู้ติดเชื้อรายวันสูงกว่า 14,000 คน ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์เดลต้า พื้นที่สีแดงครอบคลุม 12 จังหวัดของอินโดนีเซีย รวมทั้งกรุงจาการ์ตา รัฐบาลตั้งเป้าขยายการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อยวันละ 1 ล้านคนในเดือนหน้า ขณะที่นักระบาดวิทยาอินโดนีเซีย กังวลว่าสถานการณ์โควิด-19 ของอินโดนีเซียอาจจะย้อนรอยอินเดีย ชลันทรโยธาสมุทรไทย PBS รายงาน